สวัสดีครับเพื่อนๆ วันนี้มาเร็วนิดนึง เร็วหรือเปล่า ไม่รู้นะ พอดี มีโมเดล กันดั้มออกมาหลายตัวมาก มีทั้งขนาดหนึ่งต่อร้อย Master Grade จินที่หลายๆคนรอ จินน่ะจิน จินจากภาคซีดนะ แล้วก็ที่ผมรออีกตัวหนึ่งก็คือตัวนี้ครับ HGUC RX หนึ่งศูนย์ห้า กุซซี่กันดั้ม เอ่อเป็น HGUC ตัวที่สองร้อยสามสิบแปด พูดถึงเรื่องชื่อก่อนนะ ตัวนี้ ถ้าเป็นคนในวัยผมยุคผมนะ ก็คือเรียกเรียกมันว่ากุซซี่กันดั้มนะ แต่ว่า ชื่อที่จะเห็นเนี่ยมันจะเขียนด้วย เอ็กซ์ ไอ บางคนเขาก็เรียกอะไรนะไซอะ ไซกันดั้ม ซี่กันดั้ม ก็แล้วแต่เอาสรุปว่า ผมไม่ผมไม่ฟันธงดีกว่านะมันอ่านว่าอะไร เพราะว่าแต่ถ้าอย่างสังเกตตรงนี้เนี่ยไม่รู้จะจะเห็นเลยไหมกล้องจะโฟกัสได้ไหม ตรงนี้นะครับมันจะเขียนเป็นสัญลักษณ์เขาบอกว่าเป็นสัญลักษณ์วิทยาศาสตร์ แล้วมีภาษาญี่ปุ่นระบุเขียนไว้ว่ากุซซี่มันอ่านว่ากุซซี่อะนะตัวเนี้ยพวกเราก็เลยเรียกมันว่ากุซซี่กันดั้มมาแต่ไหนแต่ไร แต่ถ้าเด็กรุ่นใหม่อาจจะเรียกมันว่าไซ นะ อ่ะ ตัวนี้เป็นกันดั้มภาค Hathaway Flash หรือแสงแห่งฮาซาเวย์ซึ่ง กันดั้มภาคนี้เดิมทีเป็นนิยายมาก่อนนะครับ เนื้อเรื่องจะจับใจความดั้งเดิมนะจับใจความช่วงเวลาหลังจากช่วงเวลาของเหตุการณ์ Char Counter Attack หรือสงครามเนโอซิออนครั้งที่สอง ตรงช่วงนั้นน่ะตอนหลังมันมีภาคยูนิคอร์นเอามาแทรกกลาง แล้วก็หลายคนก็ คิดว่า ตัวนี้อาจจะโดน เนื้อเรื่องของ Hathaway Flash เหมือนจะโดนแบบหลงลืมไปแต่ปีนี้ครับปีนี้ ตัวนี้เราจะเห็นมันโลดแล่นบนจอภาพยนตร์ เพราะว่าภายในปีนี้ Hathaway Flash หลายคนน่าจะทราบแล้วว่า กำลังจะเข้าฉาย ก็มีข่าวออกมาเราก็รอกันมานานครับในที่สุดเราก็จะได้ดูสักทีครับ Hathaway Flash The Movie ครับจะเข้าฉายภายในปีนี้ไม่รู้ว่าจะเข้ามาฉายในบ้านเราหรือเปล่า แต่ทุกที มันไม่มีภาคไทยนะหลายๆภาคแล้วของกันดั้มก็จะคงจะเป็นแบบแค่ซับไทย ในเรื่องนี้ก็จะมีกันดั้มสองตัวนะครับก็คือเพเนโลปหรือเพเนโลเป้แล้วก็ตัวนี้ ซึ่งตอนที่ออกตัวนี้มาเขาก็มีการนำเพเนโลปหรือเพเนโลเป้นั่นแหละ เอามาทำกล่องแพ็ครวมกับ กุซี่ตัวนี้ อยู่ในกล่องเดียวกัน แล้วก็ใส่ effect part ไอ้พวกลำแสง เวลาปล่อย funnel funnel missile ของมันออกมาใส่มาด้วย ซึ่งซึ่งกล่องนั้นผม ไม่คิดจะซื้อ เพราะว่าผมซื้อเพเนโลมาก่อนแล้วเพเนโลเป้ผมซื้อมาก่อนแล้ว ก็เลยไม่อยากจะซื้อให้มันเยอะเกินไป ก็เลยเอากล่องเดียวดีกว่า ถ้ากล่องตัวนั้นก็คงพูดตรงๆก็คงไม่ได้มารีวิวอะเดี๋ยวตัวเนี้ยเดี๋ยวผมจะมารีวิวประกอบดูนะ แล้วเดี๋ยวข้อมูล จะค่อยๆทยอยส่งให้ดู มาดูกันครับ โต๊ะมันจะเล็กไปไหมเนี่ย ไม่เป็นไร กล่องมันใหญ่นะ อันนี้มาดูภายในกล่องนะครับ ไปประกอบก่อน อ่า เป็นตัวใหญ่ชิ้นส่วนน่าจะเยอะอยู่ในระดับหนึ่ง ก็เลยเป็นไม่ได้เป็นแค่แผ่นพับ แต่เป็นเล่มเย็บแม็ก เยอะมาก จำนวนแผง หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม สิบสี่ สิบห้า สิบหก สิบเจ็ด สิบแปด สิบแปด แผง สิบเก้า แผง แผง หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม สิบสี่ สิบห้า สิบหก สิบเจ็ด สิบแปด สิบเก้า สิบเก้า แผ่น เอ้ย สิบเก้า แผง มา คราวนี้ก็มาลองประกอบกันเลยดีกว่า ทางด้านข้อมูลนะครับ RX-105 Guzzi Gundam เป็น mobile suit ที่ถูกพัฒนาขึ้นโดยบริษัท Anaheim Electronics โดยใช้ข้อมูลของ RX-104 Penelope มาปรับปรุงพัฒนาให้ดีขึ้น ที่เห็นเด่นชัดก็คือระบบ Minovsky Craft ของ Guzzi Gundam มีการพัฒนาให้มีขนาดเล็กลง สามารถติดตั้งอยู่บนตัว mobile suit ได้เลย แตกต่างจากของ Penelope ที่จะเป็น unit เสริมเอามาติดตั้งเพิ่มเติม ถ้าเทียบกันแล้ว Guzzi Gundam จึงได้เปรียบเรื่องความคล่องตัวมากกว่า Penelope อาวุธพื้นฐานของทั้ง Guzzi Gundam และ Penelope ก็ใกล้เคียงกัน ก็คือ beam rifle และ Funnel Missile นอกจากนั้นก็เป็นพวกดาบลำแสง และปืนใหญ่ลำแสงที่ถูกติดตั้งอยู่บนตัวของ mobile suit เอง กุซซี่กันดั้มถูกออกแบบเอาไว้ตั้งแต่สมัยภาคเป็นนิยายโดยเป็นลายเส้น หลังจากนั้นก็มีการปรับดีไซน์นิดหน่อยเพื่อเอามาใช้ในเวอร์ชั่นที่เป็นวิดีโอเกม ต่อจากนั้นเมื่อมีโครงการที่จะทำของเล่นสำเร็จ ก็มีการให้นักออกแบบชื่อดังคือคาโตกิฮาจิเมะมา redesign กุซซี่กันดั้มใหม่ และครั้งสุดท้ายที่เราเห็นก็คือตัวที่เป็นพลาสติก kit ตัวนี้ก็เป็นดีไซน์ที่ใช้ในเวอร์ชั่นภาพยนตร์ มาในส่วนของโมเดลนะครับ ความรู้สึกหลังจากที่ประกอบตัวนี้ต้องบอกว่าตัวนี้ออกแบบมาค่อนข้างจะดีนะ ถ้าไม่รวมกับรูปลักษณ์ ซึ่งตัวรูปลักษณ์ดีไซน์หน้าตาอ่ะมันเปลี่ยนไปจากเวอร์ชั่นที่เป็นของคาโตกิออกแบบไว้เยอะมาก ทำให้หลายๆคนที่ติดใจรูปแบบที่คาโตกิออกแบบไว้อะทำให้รู้สึกเหมือนกับว่าตัวนี้หน้าตามันเปลี่ยนไป ซึ่งหน้าตาของตัวนี้กับรูปร่างของมันจะออกไปทางคล้ายๆกับเวอร์ชั่นของในภาคเป็นนิยาย ออกแบบมาให้มือมีขนาดใหญ่กว่า mobile suit ปกติในไซส์เดียวกัน มือมันจะดูใหญ่ขึ้น การออกแบบของตัวกุซซี่กันดั้มตัวนี้ที่เป็นพลาสติก kit นะครับ ก็ออกแบบมาเป็นพลาสติก kit แบบที่ไม่ต้องอาศัย polycap หรือ ball joint ในการช่วยทำจุดขยับหรือจุดยึด สามารถประกอบได้เลยนะทั้งตัวมีการแบ่งสีออกมาค่อนข้างจะดีในระดับหนึ่ง บางส่วนอาจจะต้องใช้สติกเกอร์ที่เขาแถมมาให้แปะเพิ่มในกรณีของอคนที่ต้องการต่อดิบตัดเส้นแล้ววางโชว์เลย แต่สำหรับคนที่จะทำสี ผมลองประกอบแล้วแกะดูแล้วมันก็แกะได้ไม่ยากมากนักนะครับ สำหรับรายละเอียดอย่างอื่น เช่นการเปลี่ยนรูปแบบเป็น flight mode ต้องบอกเลยว่าออกแบบมา ไม่ค่อยดีสักเท่าไหร่ ในการที่จะต้องปรับเปลี่ยนตรงส่วนเท้า แล้วก็การที่จะต้องใช้อุปกรณ์เสริมในการที่จะยืดในส่วนที่เป็นเหมือนปีกด้านหลัง มันทำให้รู้สึกว่ามันเก้ๆกังๆพิกล แล้วก็ตัวนี้มันไม่ได้แถมฐานมาให้ เราต้องมี Action Base เอง เราถึงจะวางตัวกุซซี่กันดั้มในแบบ flight mode เอาไว้ได้ ในส่วนอื่นรายละเอียดจุดขยับก็ค่อนข้างดีนะครับ จะมีบ้างที่รู้สึกว่ามันเกะกะก็คือไอ้ตรงจุดที่เป็นเหมือนปีกเล็กๆที่อยู่ตรงหน้าอกที่ยื่นออกมา รู้สึกว่ามันจะเป็นส่วนที่มันจะมาคอย เกะกะกับแผงไหล่ขนาดใหญ่ที่จะเป็นส่วนของ Malinowski Craft เวลาเราแผ่แผ่มันออกมา มันมักจะติดกัน ดังนั้นเวลาคนที่ประกอบทำสีต้องระวังจุดนี้ให้ดีนะครับ อาจจะมีการชนกันแล้วเกิดการถลอกได้ นอกจากนั้นข้อด้อยที่ผมมองเห็นอันหนึ่งก็คือ เหมือนกับทางบันไดบังคับที่จะ ต้องการขายชุดที่เป็นแพ็คคู่แล้วก็มี effect part เพราะในส่วนของตัวกุซซี่กันดั้มและเพเนโลเป้เองก็เถอะมันก็ไม่ให้ส่วนที่เป็น Funnel Missile เป็นแบบ part แยกออกมาเลย ต้องไปเอาเอาจากในกล่องนั้นอย่างเดียว ซึ่งก็เป็นแทคติกการขายที่เจ้าเล่ห์ใช้ได้เลยทีเดียว ก็คืออย่างที่บอกครับว่าถ้า ผมยังไม่ได้ซื้อตัวเพเนโลเป้เลย แล้ว ผมจะซื้อกุซซี่กันดั้มด้วย คือซื้อทั้งคู่ ก็แนะนำว่าซื้อกล่องคู่ไปเลยดีกว่า มันน่าจะคุ้มกว่า แต่ถ้าใครซื้อเพเนโลเป้กล่องแรกไปแล้ว แล้วมีทุนทรัพย์มากพอ คุณจะซื้อไอ้กล่องแพ็คคู่อีกสักกล่อง ก็ไม่ผิดอะไรนะครับ อันนี้ก็อยู่ที่ทุนทรัพย์แต่ของผมไม่ไหวครับ สุดท้ายนี้นะครับ หากคลิปวิดีโอนี้ถูกใจรบกวนนะครับ ช่วยกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กดติดตามนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้กับผมนะครับ ในการทำคลิปต่อๆไปในอนาคตด้วยนะครับ ขอบคุณมากครับ